สวัสดีครับขอขอต้อนรับสู่ช่องจริงจัง Channel ครับผมวันนี้นะครับ ช่วงเต้าอ้วนรีวิวนะครับผมจะพาไปดูคีมตัดนะที่ผมมีอยู่แล้วกันนะครับผมก่อนจะไปดูนั้นฝากกดติดตามที่มุมขวาล่างด้วยนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปทำช่องด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับผมเท่าที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่สี่อันนะครับผมก็เดี๋ยวจะลองตัดให้ดูนะครับผมว่ามันกินชิ้นเนื้องานแล้วก็มีคราบขาว คุยๆเป็นคราบขาวของการเป็นรอยตัดนั้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมมาดูทีละอันกันเลยมา อ่าครับผมคีมตัดที่ผมมีอยู่ตอนนี้ก็มีอยู่สี่ตัวนะครับผมรวมถึง God Hand ด้วยนะครับผมอันนี้ผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผมใช้แต่ตัวนี้มาตลอดเลยนะครับผมเพราะว่าแต่ก่อนก็เคยใช้ตัวนี้มานะครับอันนี้เป็นอันแรกนะครับที่ผมซื้อมานะครับผม นะฮะเสร็จแล้วก็มาถูกใจไอ้ตัวนี้นะฮะอันนี้ตัวซื้อตัวที่สองนะครับผมที่ซื้อมานะฮะก็ตัดได้ดีครับได้นิ่มมือมากๆเลยนะครับผมก็เลย ถูกใจตัวนี้อยู่ตัวนี้หาซื้อยากพอสมควรแต่ก็พอหาซื้อได้อยู่นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่สามที่ซื้อมานะครับผมก็ ก็ลองตัดแล้วมันสู้เจ้าตัวนี้ไม่ได้ผมเลยมาไว้ลองตรงนี้แล้วกันนะครับผม สู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ตัดนิ่มกว่าตัวนี้ตัดแบบแล้วมันกระด้างกระด้างมือนิดๆนะฮะตอนตัดจะรู้สึกได้เลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ God Hand ก็เลย ก็แต่ก่อนเคยตัดแต่ตัวนี้ตลอดเคยประกอบมาเป็น สิบยี่สิบ ตัวก็คือใช้ตัวนี้มาตลอดนะฮะก็เลยไม่ค่อยสนใจตัวอื่นแล้วเพราะมันตัดแล้วนิ่มมือ นะฮะที่ขอเรียกว่า God Hand God Hand ก็คือแบบตัดแล้วมันนุ่มมือมากๆแต่ตัวนี้ก็จะนุ่มหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะครับผมก็เพิ่งซื้อมาเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยครับผม ซึ่งซิลเนี่ยยังไม่แกะเลยครับผมเนี่ย รอยแม็กก็ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะเนี่ย นะฮะลองตัดดูมาเทียบกัน คือประเด็นหลักเนี่ยผมจะเอาสองตัวนี้ครับผมมาเทียบกันนะครับผมว่าอะไรมันดีกว่ากันเพราะว่าคนเขาก็ซื้อกันนะครับมีคนซื้อเยอะแยะมากมายนะครับผมเราไปดูกันนะครับ อ่าครับผมก็มาลองตัดจะใช้คีมตัดอันแรกก่อนนะครับผมเป็นตัวนี้นะครับผม อันนี้ซื้อตามร้าน ต่อ gunpla ทั่วไปนะครับผมบนห้างอะไรพวกนี้ครับผม เดี๋ยวลองตัดชิ้นงานตรงนี้นะชิ้นงานสีเขียวนี้นะครับมันก็จะเห็นชัดกว่าชิ้นงานตัวอื่นนะครับผม ตัดมาให้ดูเลย เนี่ยมันจะดังกึกอย่างเงี้ยเลยฮะ ซึ่งก็อืม <laughs> อืมก็ตามนั้นครับ <laughs> ดังกึกเลย เนี่ยก็ดูชิ้นงานตรงนี้ก็ได้นะครับผมเห็นไหมฮะ เนี่ยครับผมขาวขุยมาเลยนะครับผมแล้วก็มันก็ไม่ค่อยเรียบด้วยครับผม นะฮะตัดแล้วแบบโอ้โหขาวขุยมากแล้วก็ ไม่ค่อยเรียบด้วยครับ ก็ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อใช้นะครับผมเพราะว่ามัน ไม่ค่อย work นะคีมตัดในเพศนี้ พอตัดชิ้นงานเนี่ยโอ้โห ขาวเต็มไปหมดเลย เป็นขุยสีขาวเต็มหมดนะเลยนะฮะทีนี้มาลองอีกตัวนี้บ้างนะครับผม อ่านะ นะฮะเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะครับผม นะฮะ ลองตัดดูนะครับ ไม่ค่อยถนัดมือนิดนึงนะฮะ ตรงนี้ก็ได้อ่า นะฮะเสียงเบาเงียบ เงียบเลย ก็พอมี ขาวๆขุยๆนิดนึงนะครับผม เห็นไหมฮะมีขาวๆอยู่นิดหน่อย นะฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวดูชิ้นนี้ก็ได้ครับผม เมื่อกี้ต่อตัดมาอย่างนี้เนาะ เมื่อกี้อันนี้อันแรกนะฮะ อันนี้อันแรกอันนี้ที่สองครับผม ก็ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะมีรอยขาวๆนะครับผม นะฮะ ก็ทีนี้มาดูอันที่สามครับผม อันที่สามนี้ผมใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะครับผมก็ตัด มานานเหมือนกันพอสมควรนะครับผม เป็นรุ่น Wave Hit สามแปดเก้านะครับผม ตอนนี้ก็ไม่รู้จะหาซื้อได้หรือเปล่านะฮะเพราะว่า มันมีตัวน็อตไขตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นที่จับที่ค่อนข้างที่จะ ติดมือนิดนึงนะฮะค่อนข้างที่จะทนมือนิดนึง นะครับผมนี่ผมตัดชิ้นนี้เลยแล้วกัน นะฮะนิ่มมือมากเลยผมตัดทีไรผมก็ชอบใจนะครับ มันนิ่มมือมากเลยนะฮะ นี่นะฮะ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ ครับผมก็มีรอยขาวๆเหมือนกัน แล้วก็พอขูดๆได้นิดหน่อยนะ เนี่ยอันนี้คือด้านด้านแรกที่ผมตัดนะก็พอมีรอยขาวๆอยู่พอสมควรนะฮะ อ่ะเรามาดู คีมตัดเทพบ้างครับผมอันนี้รอยชิ้นที่สองนะครับ ที่ไม่ทีนี้เรามาดูคีมตัดเทพบ้างนะครับผม คีมตัดเทพนี้อ่าดูว่าจะเป็นไงนะครับ มาตัด ก็นิ่มดีนะครับผม ก็ มีรอยขาวเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าไม่มี ค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันแต่ผมว่ามันก็ ก็นิ่มมือพอๆกันนะฮะก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเนี่ยรอยขูดๆเนี่ยรอยขาวๆพอสมควรนะครับ โฟกัสดูให้อีกรอบนะฮะ นี่รอยขาวพอสมควร ก็ดูไปแล้วไปมาก็จากที่ผมอันนี้ผมใช้ประจำนะครับผมก็ เนี่ยครับพอๆกันแล้วฮะแต่ว่าความนิ่มของการตัดชิ้นงานเนี่ย ชิ้นงานเล็กชิ้นงานใหญ่เนี่ยฮะพอๆกัน ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะนะครับ อันนี้อันนี้ผมใช้ประจำอันนี้ God Hand นะครับผม ก็ไม่ได้จะโฆษณาให้ใครหรือ เอาเป็นว่า แล้วแต่คนชอบประกันครับผม เพราะว่าผมก็ ตัด ใช้ตัดชิ้นงาน Model พลาสติกนี้ก็พอสมควรแล้วทำมาประกอบมาหลายตัวแล้ว แต่ที่แน่ๆคือก็ถ้าเผื่อหาซื้อได้ หาซื้อง่ายสุดก็คงอาจจะเป็น God Hand เนี่ยแหละครับผมที่หาซื้อง่ายสุดแล้วนะครับผม ก็ อ่าครับผมหลังจากดูคลิปไปแล้วนะครับ ก็หลังจากที่ test คีมตัดมาให้แล้วก็ ลองหาซื้อมาใช้กันดูนะครับ ผมก็ยังดีกว่าที่แบบไม่มีเลยหรือ หรือทำให้ชิ้นงานมันเสียนะครับผมก็ก็ ผมว่าซื้อคีมตัดมันอาจจะเนียนกว่านะครับ ผมก็จะทำให้งานดูดีกว่าที่เคยเป็นนะครับผมแล้วก็อาจจะต้องมีอุปกรณ์เสริมนิดๆหน่อยๆนะฮะผมแล้วแต่ คนชอบไปกันนะครับผมนะฮะก็สุดท้ายนี้คลิปนี้ก็จบเป็นเท่านี้แล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องจริงจัง Channel ด้วยนะครับผมติดตามได้ที่มุมขวาล่างนี้เลยนะครับ และคลิปหน้าจะเป็นอะไรไป ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับ ถ้าเผื่อ ใช้งานแล้วผมว่ามันมีประโยชน์ก็จะเอามาแนะนำอีกนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย